สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการปันรัก Sharing Love ค่ะ รายการที่จัดทำเพื่อคนพิเศษของเรา โดยเฉพาะสำหรับผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส ทุกช่วงเวลาที่เราอยู่กันที่นี่นะคะคุณผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นการฟังผ่าน on air หรือออนไลน์ คือเวลาที่เราได้แบ่งปันพลังใจ และแรงบันดาลใจในการที่จะดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ค่ะ เช่นเคยค่ะ ดิฉัน ดรจริยาสอนมยุรา ผู้ดำเนินรายการ พร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ จะอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังทุกๆสถานภาพนะคะ ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเป็นเยาวชนคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ ผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ ก็สามารถฟังและได้รับประโยชน์จากเนื้อหาสาระ ข้อคิดดีๆ ที่เรานำมาเสนอและแบ่งปันค่ะ พร้อมมอบความรักขององค์พระเยซูคริสต์ ความรักที่เที่ยงแท้และมั่นคง ส่งมอบเป็นกำลังใจแก่ทุกๆท่าน ให้ก้าวเดินขับเคลื่อนชีวิต ด้วยพลังกาย พลังใจ และพลังจิตวิญญาณที่เข้มแข็งค่ะ และบางทีนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะพบว่า รักแท้ที่เรามอบให้นั้น อาจไม่เหมือนรักใดที่คุณผู้ฟังเคยพบมาก่อนเลยก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของความมุ่งมั่น การต่อสู้ และการไม่ยอมแพ้ ท่ามกลางความยากลำบากของชีวิตค่ะ เชื่อว่าทุกคนมีเรื่องราวของตัวเอง เราก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันได้ค่ะ เราจะพูดกันถึงเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจจากผู้พิการที่เคยเผชิญกับอุปสรรคปัญหาที่ใหญ่หลวงนะคะ แต่เขาไม่ยอมแพ้ค่ะ เราจะได้เรียนรู้ถึงวิธีการที่เขาคนนั้นฝ่าฟันอุปสรรคและพบกับความสำเร็จในชีวิตในที่สุดค่ะ วันนี้มาในหัวข้อ หัวใจของผู้ไม่ยอมแพ้ค่ะคุณผู้ฟัง ติดตามให้ได้นะคะ
หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อน รีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมาน เรื่องงานเรื่องเงินก็ดี พักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึก ลงข้างใน หัวใจที่อ่อนแอเหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน กว่าจะถึง ฝั่งฝันนั้นมันยากเย็น อย่าเพิ่งเห็นฉันเดินเข้ามาง่ายๆกว่าจะถึงที่ฉันยืนกล้ามกลืนฝืนทนเกือบตายน้ำตาผู้ชาย เคยไหลไม่ใช่เรื่องแปลก ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน
คุณผู้ฟังคะ สาระน่ารู้ประเด็นเรื่องราวในหัวข้อ หัวใจของผู้ไม่ยอมแพ้ ในวันนี้นะคะ อาจารย์ขอมุ่งเน้นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้พิการค่ะ ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายและอุปสรรค การยอมแพ้เป็นทางเลือกง่ายที่ใครหลายคนเลือกเดินค่ะ แต่นั่นไม่ใช่ทางที่ผู้พิการเลือกนะคะ พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่แสดงให้เราเห็นว่า หัวใจของผู้ไม่ยอมแพ้นั้นมีพลังอย่างไร และสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรอบข้างได้อย่างไร มารับฟังกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะจะเห็นได้ว่าผู้พิการเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งทางจิตใจค่ะ ผู้พิการหลายคนต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายหรือจิตใจ แต่สิ่งที่น่าทึ่งนะคะคุณผู้ฟัง คือการที่พวกเขาเหล่านั้นมักจะมีความเข้มแข็งและความมุ่งมั่นในการต่อสู้เพื่อเป้าหมายในชีวิตค่ะ แม้ว่าอุปสรรคจะมีมากมาย แต่พวกเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะคะ อย่างที่สองก็คือการที่พวกเขาเป็นผู้พิการแต่เป็นต้นแบบที่ดีค่ะ ในชีวิตประจำวันของเรา เรามักได้เห็นผู้พิการที่ประสบความสำเร็จในหลายๆด้านใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง ตั้งแต่กีฬาศิลปะไปจนถึงการทำงานในสาขาต่างๆ พวกเขาไม่เพียงแค่เป็นตัวอย่างที่ดีในการต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคนะคะ แต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดี และให้กำลังใจกับผู้คนรอบตัวว่าทุกคนสามารถทำได้ถ้าหากมีความตั้งใจจริงค่ะ อย่างที่สามนะคะ หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของผู้พิการทำให้ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากสังคมค่ะคุณผู้ฟัง การที่ไม่ยอมแพ้ของผู้พิการยังต้องการการสนับสนุนจากครอบครัว สังคม และภาครัฐนะคะ เพื่อให้พวกเขาสามารถเข้าถึงโอกาสต่างๆได้อย่างเท่าเทียม การสร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่เลือกปฏิบัติ ก็จะช่วยให้ผู้พิการสามารถแสดงศักยภาพของตนได้อย่างเต็มที่ด้วยค่ะ เรามาถึงอย่างที่สี่นะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าผู้พิการมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ นั่นก็คือการเรียนรู้และการเติบโตค่ะคุณผู้ฟัง จากอุปสรรคที่เผชิญหน้า ผู้พิการมักจะเรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์เหล่านั้น ทุกครั้งที่พวกเขาหยุดพักเพื่อหายใจ เก็บเกี่ยวความรู้สึก ฟื้นฟูใจ และกลับมายืนหยัดใหม่อีกครั้งค่ะ นั่นคือการแจ้งให้โลกได้รู้ว่า ความหวังและจิตวิญญาณไม่ได้ถูกจำกัดด้วยร่างกายค่ะ และอย่างที่ห้าค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งสุดท้ายที่แสดงให้เห็นว่าผู้พิการมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้นะคะ นั่นก็คือการให้ความร่วมมือและสร้างชุมชนค่ะ การรวมกลุ่มเป็นชุมชนของผู้พิการเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ค่ะ ที่ช่วยให้พวกเขามีแรงผลักดันในการก้าวไปข้างหน้า พวกเขาไม่เพียงแค่สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ แต่ยังร่วมกันสร้างเสียงที่มีพลัง เพื่อให้สังคมรับรู้ถึงสิทธิและโอกาสในการเข้าถึงค่ะ
หากว่าเรายังมีชีวิตในตอนนี้ หากว่าเรามีลมหายใจอย่าสิ้นหวัง หากว่าเรายังมีพลังอย่าหยุดยั้ง ก้าวเดิน ต่อไป หนึ่งชีวิตที่เราต้องเจอความพ่ายแพ้ มีกี่ครั้งที่คิดว่าเราสู้ไม่ไหว แต่สุดท้ายพวกเราก็ต้องเดินต่อไป จะหนักแค่ไหนขอให้ตั้งใจสู้กับมัน หากคุณล้มก็ขอให้คุณลุกขึ้นยืน อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน ต้องอดต้องทนเพื่อคนที่รออยู่ข้างหลัง เจ็บกี่ครั้งก็ขอทำให้มันชิน ถ้าหากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าเท่ากัน สู้ด้วยใจสู้มัน ให้ถึงเส้นชัย
คุณผู้ฟังคะ คนจำนวนมากมายดำเนินชีวิตด้วยหัวใจที่ยอมแพ้ พูดง่ายๆก็คือไม่สู้ ก้าวต่อไปไม่ได้ ก็เนื่องจากพวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะทิ้งอดีตหรือลืมอดีตได้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ไม่ว่าอดีตจะเป็นเช่นไร มันได้ผ่านพ้นไปแล้วค่ะ ไม่มีสิ่งใดที่คุณสามารถทำเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้วได้ค่ะ คุณผู้ฟังควรสนใจปัจจุบันจะดีกว่านะคะ แต่ก็เข้าใจค่ะว่ามันเป็นเรื่องยากที่เราจะต่อสู้กับสิ่งที่ดึงให้เราย้อนนึกถึงอดีต แต่ถ้าคุณผู้ฟังต้องการความสำเร็จในชีวิตจริงๆ คุณต้องมุ่งความสนใจมาอยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะมีอดีตที่ย่ำแย่ขนาดไหน หรือวิเศษสุดแค่ไหนเพียงใด คุณก็ต้องทิ้งอดีตไว้ข้างหลังค่ะ แล้วอยู่กับปัจจุบันของคุณค่ะ ถ้าหากคุณผู้ฟังกำลังเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา คุณต้องบอกกับตัวเองให้เข้าใจนะคะว่า คุณไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่คุณเคยทำไว้ได้ หากคุณผู้ฟังมัวแต่รู้สึกผิดกับอดีต ก็ย่อมเท่ากับคุณกำลังทำร้ายตัวเองนะคะ คุณผู้ฟังคะ เราทุกคนล้วนเคยตัดสินใจที่ผิดพลาดกันมาแล้วทั้งนั้น เราไม่สามารถที่จะลบประวัติการทำผิดของเราในอดีตได้ค่ะ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ตั้งใจไม่ให้ความผิดพลาดเหมือนในอดีตเกิดขึ้นอีก เราต้องพยายามอย่างมากที่จะไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะคะ และขณะเดียวกัน ถ้าอดีตของคุณผู้ฟังมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น จนคุณผู้ฟังยึดติดกับช่วงเวลาดีๆเหล่านั้นมากเกินไป ขอแนะนำค่ะ ให้คุณผู้ฟังเรียนรู้ที่จะเก็บความทรงจำดีๆเหล่านั้นไว้ และเดินหน้าต่อไป พยายามเสาะหาช่วงเวลาดีๆในแบบอื่นๆ เพิ่มเติมนะคะ คุณผู้ฟังคะ ในช่วงเปิดรายการอาจารย์ได้แจ้งให้กับคุณผู้ฟังทราบว่า วันนี้สาระน่ารู้ประเด็นเรื่องราวในหัวข้อ หัวใจของผู้ไม่ยอมแพ้ ขอมุ่งเน้นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังที่เป็นผู้พิการค่ะ ดังนั้นให้เราไปต่อกันเลยนะคะ อาจารย์มีโอกาสได้อ่านข้อเขียนในหัวข้อ ผู้ชายหัวใจไม่เคยยอมแพ้ ซึ่งมาจากเว็บของกระปุก ดอท คอม ค่ะ เป็นเรื่องราวของชายพิการผู้หนึ่งค่ะ ซึ่งมีชื่อว่าชองโดมินิกโบบี้ค่ะ ก็เลยเก็บมาฝากและแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังนะคะ ข้อเขียนนั้นได้บันทึกไว้ว่า ท้อน่ะท้อได้ แต่อย่ายอมแพ้ หรือถ้ายอมแพ้ก็ต้องรีบลุกขึ้นให้เร็วๆ เพราะมนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อแพ้ ดังเช่นผู้ชายคนนี้ แม้จะอยู่ห่างกันเกือบซีกโลก แต่ทัศนคติและความคิดของพวกเขากลับสร้างพลังเล็กๆที่ค่อยๆรวบรวมเป็นกำลังใจดีๆ ให้กับผู้คนที่ได้สัมผัส ใช่แล้ว เรากำลังพูดถึงชองโดมินิกโบบี้ ชายพิการที่พิสูจน์แล้วว่า มนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อยอมแพ้ ชองโดมินิกโบบี้ เป็นนักหนังสือพิมพ์ นักเขียน และบรรณาธิการของนิตยสารแอล ผู้ที่เคยเป็นที่ยอมรับของสังคมจนเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จู่ๆเขาก็เกิดอาการเส้นเลือดสมองแตก ทำให้ก้านสมองเสียหาย และเมื่อฟื้นขึ้นมา เขาก็พบตัวเองไม่สามารถพูดได้ และเป็นอัมพาตเกือบทั้งตัว เขาสามารถเคลื่อนไหวศีรษะได้เพียงเล็กน้อย ส่งเสียงอืออาและกระพริบตาซ้ายได้เท่านั้น แต่ในระหว่างที่เขาตกอยู่ในสภาพเช่นนั้นเขากลับมีแรงบันดาลใจในการเขียนหนังสือที่มีชื่อเป็นภาษาไทยว่าชุดประดาน้ำและผีเสื้อ โดยให้คนท่องชุดตัวอักษรที่เรียงตามความถี่ในการใช้ในภาษาฝรั่งเศส และชองโดมินิกโบบี้จะกระพริบตาเมื่อถึงตัวอักษรที่เขาต้องการ ซึ่งหนังสือของเขาวางขายในวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และขายได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น เล่มในสัปดาห์แรก แต่อีกสามวันต่อมาเขาเสียชีวิต ซึ่งไม่มีการเปิดเผยสาเหตุของการเสียชีวิตของเขา เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ฟัง กับเรื่องจริงที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก แม้ว่าชองโดมินิกโบบี้จะเป็นอัมพาตทั้งตัว แต่เขาใช้วิธีกระพริบตาเขียนหนังสือค่ะ ชื่อชุดประดาน้ำและผีเสื้อจนสำเร็จ และตีพิมพ์มียอดขายมากมายก่อนที่เขาจะเสียชีวิต คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้ขอพาคุณผู้ฟังไปฟังเรื่องราวจริงที่สร้างแรงบันดาลใจของผู้พิการอีกท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งนำมาจากเว็บกระปุก ดอท คอม เช่นเคยค่ะ ไปฟังกันค่ะในช่วงปันรักจากใจค่ะ
ช่วงปันรักจากใจ
ผู้ชายหัวใจไม่เคยยอมแพ้ โอโตทาเกะฮิโรทาดะ ขณะที่โอโตทาเกะฮิโรทาดะเคยกล่าวไว้ว่า ผมไม่คิดว่าลักษณะนี้คือความพิการหรอกนะ เขาเรียกว่าลักษณะพิเศษต่างหาก สิ่งที่เราเรียกว่าความพิการนั้นจริงๆแล้ว ความพิการคือความไม่สะดวก แต่ไม่ใช่ความไม่สบาย และความฝันของผมคือสร้างโลกที่สงบสุข ถ้าความสามารถและบุคลิกลักษณะของผมสามารถนำผมเข้าใกล้จุดหมายนี้ แม้เพียงก้าวเล็กๆ ผมคงมีความสุข และพบความหมายของการเกิดมาในโลก โอโตทาเกะเกิดเมื่อวันที่ หก เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เกิดมาพิการไม่มีแขนขา เพราะเกิดจากความบกพร่องทางพันธุกรรมที่เรียกว่า Congenital Tetra Amelia จริงอยู่ที่โอโตทาเกะเกิดมาด้วยความผิดปกติ แต่เมื่อถึงวัยเข้าโรงเรียนกลับพาเขาไปโรงเรียนในโรงเรียนคนปกติ โดยฝึกฝนให้โอโตทาเกะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้คนปกติในสังคม จนในที่สุดนกน้อยที่ไร้ปีกและขาเช่นเขา ก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนเด็กคนอื่นๆในโรงเรียน จนสำเร็จการศึกษาและเข้าทำงานเป็นนักข่าวสายกีฬาได้ แต่เขาก็มีความฝันที่อยากจะเป็นคุณครู ซึ่งเขาก็สามารถคว้าฝันเป็นคุณครูคนใหม่ได้ เมื่อต้นเดือนเมษา ปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด ด้วยปณิธานอบรมบ่มเพาะเยาวชนให้ยอมรับความแตกต่างในสังคม วันนี้เป็นวันอันยิ่งใหญ่สำหรับครู พวกเธอบางคนถามครูว่าจะสอนอย่างไร ก็ทำไมจะไม่ได้ล่ะ พวกเธอต้องช่วยครูเช่น เขียนกระดานให้ หรือไม่ครูอาจใช้แก้มหรือไหล่หนีบชอล์กเขียนเองก็ได้ โอโตทาเกะแนะนำตัวเองต่อในวันเปิดเทอมวันแรก และหลังเลิกแถว นักเรียนตัวน้อยหลายๆคนก็มารุมล้อม ลูบคลำลำตัวไร้แขนของคุณครูคนใหม่ โอโตทาเกะยิ้มอย่างอบอุ่น ตอบแทนความรู้สึกที่มีต่อลูกศิษย์ แต่อย่างไรก็ตาม ความกลัวก็ยังปรากฏขึ้นในใจของคุณครูคนใหม่บ้างนิดหน่อย ผมหวังว่านักเรียนของผมจะยอมรับ และรู้สึกว่าธรรมชาติสร้างให้แต่ละคนเกิดมาต่างกัน ผมผ่านชีวิตมาไกลบนพื้นฐานความคิดง่ายๆว่า ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ผมท้าทายตัวเองให้ทำในสิ่งที่อยากทำ และผมอยากให้สังคมเลิกมองแค่ความพิกลพิการของผม แต่อยากให้ยอมรับความพิการนั้น นี่คือความฝันเพื่อสร้างโลกแห่งความเท่าเทียมระหว่างคนที่ไม่สมบูรณ์และคนปกติ ซึ่งหลายๆคนอาจมองว่ายากที่จะประสบความสำเร็จ แต่สำหรับนกน้อยโอโตทาเกะ นักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆ ก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จตามที่ฝันได้ อย่างไรก็ตาม โอโตทาเกะได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นการบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเขา โดยใช้ชื่อว่า Nobody Perfect หรือไม่ครบห้า จะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่สมบูรณ์ค่ะ ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากจากทั่วโลก
บนเส้นทางเธอเดินผ่านมานั้น ฉันรู้ว่ามันยากเย็นแค่ไหน เธออดทนมาแล้วตั้งเท่าไหร่ เพื่อความฝันของเธอ บนเส้นทางที่เดินต่อจากนี้ ยังมีจุดหมายที่เธอตั้งใจ มีขวากน้ำกีดขวางตั้งมากมาย กว่าจะถึงเส้นชัย หกล้มสักกี่ครั้ง กัดฟันอดทนสู้ไหม ไปถึงจุดหมายที่เธอต้องไขว่คว้ามา ไม่มีวันแพ้แค่ใจของเธอ ไม่ท้อให้โชคชะตา เธอจงเข้มแข็งมุ่งไปข้างหน้า ความฝันยังอีกไม่ไกล แม้ ปัญหาที่ต้องเจอนั้นทำให้เธอหวั่นไหว ให้อดทนอีกไม่นานจะผ่านไป ชัยชนะนั้นไม่ไกลแค่หัวใจเธอไม่ยอมแพ้ บนเส้นทางที่ไปสุดปลายทางมีทั้งรอยยิ้มและหยดน้ำตา เธอได้เรียนรู้ชีวิตนี้มีค่ากว่าจะถึงเส้นชัย หกล้มสักกี่ครั้ง การฝันอดทนสู้ไหม ไปถึงจุดหมายที่เธอต้องไขว่คว้ามา ไม่มีวันแพ้แค่ใจของเธอไม่ท้อให้โชคชะตา เธอจงเข้มแข็งมุ่งไปข้างหน้าความฝันยังอีกไม่ไกล แม้ปัญหาที่ต้องเจอนั้นทำให้เธอหวั่น
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ฟัง ที่คุณผู้ฟังได้ฟังการสู้ชีวิตของชองโดมินิกโบบี้และโอโตทาเกะฮิโรทาดะแล้ว คุณผู้ฟังยังจะรู้สึกท้อแท้หรือสิ้นหวังอีกไหมคะ พวกเขาทั้งสอง แม้จะแขนขาดขาด้วนตาบอดหูดับ แต่พวกเขากลับมองว่า โลกนี้มีอะไรอีกมากมายให้ค้นหาค่ะ จึงต้องอยู่มีลมหายใจสู้กับปัญหากันต่อไป เพราะยังมีพื้นที่เล็กๆให้พวกเขาได้ก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นใจและมีความหวังค่ะ อาจารย์ขอให้กำลังใจผู้ที่ท้อใจสิ้นหวัง หรือหัวใจของคุณผู้ฟังมันแพ้ไปแล้ว หรือกำลังจะแพ้ ผ่านถ้อยคำในพระคัมภีร์นะคะ ซึ่งเป็นข้อความที่เสริมสร้างกำลังใจ และมอบพลังให้กับเราในการเผชิญกับอุปสรรคในชีวิตค่ะ คุณผู้ฟังคะ การที่มีความเชื่อในพระเจ้า ความแข็งแกร่งของหัวใจ และการมองไปข้างหน้าด้วยความหวัง เป็นสิ่งที่จะช่วยนำเราไปสู่สิ่งดีๆ ในอนาคตนะคะ ไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากเพียงใด เราควรจะจดจำว่าชีวิตของเรานั้นมีพระเจ้าเป็นผู้สนับสนุนค่ะ ผู้ทรงคอยดูแล และพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเราเสมอในการเดินทางค่ะ พระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบสามกล่าวว่า ข้าพเจ้าสามารถทำทุกสิ่งได้โดยกำลังของพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ข้อความนี้นะคะคุณผู้ฟัง เน้นถึงความเชื่อมั่นในพระเจ้า และกำลังที่พระองค์สามารถมอบให้กับเรา ในช่วงเวลาที่เรารู้สึกอ่อนล้าหรือหมดหวัง เราสามารถหันไปที่พระเจ้าเพื่อขอความช่วยเหลือจากพระองค์ได้ค่ะ และในพระคริสตธรรมคัมภีร์พระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ข้อที่แปดถึงเก้าได้กล่าวว่า เราได้รับความทุกข์ลำบากในทุกทางแต่ไม่ท้อถอย เราถูกทำให้ล้มแต่ไม่ถูกทำลาย ข้อความนี้เตือนให้เรารู้ว่าแม้ในความยากลำบากเราก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ค่ะนี่คือการยืนยันในความมุ่งมั่นและความแข็งแกร่งของจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ค่ะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังคะ เวลาของรายการปันรัก Sharing Love ใกล้จะหมดลงทุกทีแล้วนะคะหวังว่าข้อคิดเรื่องเล่าที่นำมาเสนอในวันนี้ในหัวข้อหัวใจของผู้ไม่ยอมแพ้จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังที่เป็นผู้พิการโดยเฉพาะเลยนะคะ หากคุณผู้ฟังได้รับสิ่งดีๆจากการติดตามรับฟังรายการหรือต้องการที่จะแนะนำรายการก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ และหากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจบทเรียนดีๆที่สามารถเรียนได้ทางไปรษณีย์และออนไลน์ที่ช่วยเสริมสร้างชีวิตและกำลังใจให้ขับเคลื่อนการดำเนินชีวิตก้าวต่อไปด้วยความสุขและประสบความสำเร็จ ก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะโดยติดต่อมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 โทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะที่หมายเลขศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ค่ะหรือส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะโดยส่งมาที่ วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ ทางรายการจะจัดส่งบทเรียนไปให้คุณผู้ฟังไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้มีข้อคิดดีๆค่ะที่จะขอแนะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่สำคัญว่าคุณจะเริ่มจากที่ไหนแต่สำคัญว่าคุณจะไม่หยุดอยู่ตรงนั้นค่ะคุณผู้ฟังทุกคนสามารถทำให้ชีวิตของตนเองมีความหมายมากขึ้นได้แค่เพียงมีความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ค่ะ วันนี้ดิฉันดรจริยาสอนมยุราและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆในครั้งหน้าในรายการปันรัก Sharing Love ค่ะขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังคุณผู้ฟังทุกทุกท่านนะคะลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตให้ข้าเดินทางชอบธรรมใกล้ชิด ข้าอยู่ที่ไหนหรือทำอะไร พระหัตถ์พระองค์ทรงจูงข้าไป ไบางคราวต้องผ่านความทุกข์มืดมัวบางคราวโศกเศร้าบางเกิดความกลัว บางคราวราบรื่นชื่นใจยินดี พระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระหัตถ์พระองค์ทรงจูงมือข้า เต็มใจเดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที ข้าขอพระเจ้าทรงจูงมือไป ไม่ว่า จะนำสู่ตำบลใด จะเกิดความทุกข์หรือสุขก็ดี พระหัตถ์พระเจ้าทรงนำทุกที พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระหัตถ์พระองค์ทรงจูงมือข้า เต็มใจ เดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที ครั้นเสร็จ การงานต้องลาจากโลกจิตใจ พ้นทุกข์พ้นความเศร้าโศก เพราะข้า จะได้อยู่เมืองสวรรค์ กับองค์พระคริสต์เป็น